ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขนสำหรับวันนี้ว่าต้องอย่างมากมายดอกนะฮะวันนี้พี่จ่าจะพามาเฮ็ดเมนูเด็ดครับผมนะโมเมนกุ้งถังโมเมนกุ้งกระทะโมเมนกุ้งอย่างนะฮะผมสิมาเฮ็ดกุ้งอบเกลือนะฮะ นำเลย ใบเตยตะไคร้ ใบบักกูดครับผม ใส่ลงไป อืมเวลาเขาคั่วแบบนี้นะฮะที่มีกลิ่นหอมเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปนะฮะที่เด็ดเขา ขาดบ่ได้เลยครับผม นะฮะเขาเทศอบกุ้งอบเกลือขาดบ่ได้นั่นก็คือเกลือ <laughs> ใส่ลงไปจาก หน่อยหนึ่งก่อน นะฮะจากหน่อยหนึ่งก่อนครับผม แล้วหลังจากความร้อน ของเกลือได้ที่นะฮะเขาก็จะไปเฮ็ดเกลือให้มัน อ่าแบนๆนะให้เกลือมันแบนๆจักหน่อยนะฮะอย่าให้มันหนาหลาย อ่า ให้มันแบนๆจักหน่อยนะฮะเพื่อที่ให้มัน ความร้อนมันทั่วถึงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ต่อไปนะฮะเราเอากุ้งเราลงเลยครับผม เราไม่ต้องไปเรียงมันให้มันสวยงามหรอกเอา เราไม่ต้องการความสวยงาม ล่นกระทะอีกนะเดี๋ยวมันสิบ่สุก พอแล้ว ซ้ำนี้พอ เอา ให้มันบี้ๆลงก้นกระทะจักหน่อยเด้อพี่น้องกุ้งก็ได้ บ่ซั่นมันสิบ่สุกเด้ เอา เกลือโหยครับผม เบิดแล้วละ <laughs> เออ เบิดแล้วละ แล้วเดี๋ยวเราสิมาถามมึงนะฮะว่ากุ้งอบเกลือเฮามื้อนี้นะฮะหน้าตามันสิเป็นแบบใดนะฮะมันสิรสชาติเด็ดขนาดใดแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะฮะมื้อนี้ติดตามกันแล้วกันพี่น้องนะฮะเดี๋ยวถามมึงมันสุกครับผม แล้วพี่น้องนะหลังจากที่เฮาอบมาสักระยะหนึงครับผมพี่น้องเอามึงครับผม แล้วเดี๋ยวผมสิเท้าเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะเท้าขึ้นเลยครับผมว่ามันใหม่บ่เนาะบาดเนี่ย โอ้มันเป็นก้อน มันเป็นก้อนพี่น้อง โอ้พี่น้องมึงครับผม พี่น้องมึงสีสันมันเนี่ย โอ้ นี่ครับผม สีสวยบ่อู้หอมพี่น้อง <laughs> หอมครับผม กุ้งอบเกลือ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าเค็มหรือบ่เค็มนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะบ่เค็มดอก นะฮะเพราะว่า มันบ่ได้ซึมเข้าไปฮอดข้างในปานนั้น โอ้ สีสวยบ่พี่น้องนี่ ลองเอาไปเฮ็ดกันมึงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินง่ายๆนะ นี่ <laughs> ไปพี่น้องนะฮะเดี๋ยวเราไป ขึ้นถาดขึ้นจานน้ำกันแซ่บๆไปมันฮ้อนมือครับผม <laughs> โอ้พี่น้องเรียบร้อยครับผม นะฮะกุ้งอบเกลือเฮาพี่น้องเมืองโตมัน ผมไม่รู้ว่าสีเค็มบ่นะ <laughs> เดี๋ยวผมขอชิมมันก่อนครั้งแรกนะฮะ ครั้งแรกที่ผมเฮ็ดเมนูนี้นะ เดี๋ยวขอกินแบบเพียวๆกันนะ อืม อืม อารมณ์คือปลาเผา คือกันเลย แต่ว่าเราต้องเคาะเกลือออกนะ เพราะว่าถ้ามันเค็ม <laughs> อืม ช้ำมากเลยพี่น้องมึงครับผม มันมีความหอมนะ ในเรื่องของอัน ใบอันเอียงกันล่ะ ใบตงใบเตย เสียดายมันกุ้งไส้น้อยนะ อืม ผมว่าแซ่บกว่าอันกุ้งเผานะ มันช่ำไหม ก็ที่ว่างท่านนะ พี่น้องมือหัวมัน นะฮะนี่ โอ้โห <laughs> เมืองหน้ามันย่อยสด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 พี่น้องเมืองครับผม สดสดเลย กำลังช่ำนะ แต่ว่าจะไปแตะหมองเกลือนะ แตะหมองเกลือบ่ได้เลยครับผมเค็ม <laughs> พี่น้องมึงตัวนี้ กุ้งสดๆนะฮะนี่ แบบนี้มันสิบ่มีความเค็มนะแต่ว่าระวังหมองตีนมัน <laughs> โอ้กินเดียวกุ้งเผาเด้อพี่น้องเด้อลองไปเฮ็ดเมืองเด้อสูตรนี้เด้อ มันอาจจะเปลืองเกลือแน่อย่างหน่อยเขาก็หาเกลือเอาที่มันแบบ เกลือราคาถูกๆกับพี่น้อง ไม่ถึงนัวพอดี แบบนัวเค็มพอดีนะ คือจังน้ำความเค็มมันเข้าไปในเนื้อกุ้ง นะฮะแล้วมันก็เลยแบบ แซ่บไปเลยนะ ตัวนี้ไหม หกแน่นะพี่น้อง <laughs> อืมหกแน่ผม อารมณ์เดียวกันกับกินปลาเผา ปลาเผาเป็นยังไงกับเป็นยังสั้นแหละพี่น้องนะฮะ หอมใบตงใบเตยนะ ความฉ่ำของเนื้อ โอ้ถ้าใส่ในไงก็นี่สีแซ่บก็นี่พี่น้องนะฮะบอกเลยนะ อันนี้มันใส่น้อย มือเปื้อนไงนะฮะ อาจจะมือเปื้อนปากเปื้อนแน่หน่อยก็ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะ กุ้งอบเกลือสูตรง่ายๆ ขอแค่มีไฟกับเกลือ ก็ถือว่าแซ่บแล้วครับผม